ครับสวัสดีครับวันนี้ตาทองพาทุกท่านนะครับมาชมพื้นที่ ที่เจ้าของต้องการจะขายอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเนื้อที่ทั้งหมด10ไร่ นะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนส4จคุดแดงนะฮะ ที่ดินแปลงนี้ทางด้านหน้าติดถนน ลาดยางนะครับ ทางหลวง ทางชนบทนะซึ่งจะไปเชื่อมต่อกับถนนสุวรรณสอน จากตรงนี้นะฮะจากที่ดินตั้งอยู่ ไปถึงถนนสุวรรณสอนนะตรง บ้านแก้งนะครับ ระยะทางจากตรงนี้ไปก็4 กิโลเมตรนะครับ ทางด้านหน้านะฮะ หน้ากว้างทั้งหมดประมาณ42 เมตรนะฮะ เริ่มต้นจากตรงนี้เลยนะครับ หลักรั้วตรงนี้เลย ไปตรงนู้นนะฮะจะมีบ้านพักให้อีกหนึ่งหลังนะครับ บ้านพักคนงานก็ได้นะครับ ซึ่งหน้ากว้างตรงนี้นะครับ42 เมตรนะครับ เดี๋ยวตาทองจะพาไปดูมุมนู้นนะครับ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ตรงข้ามกับ โชคทวีชัยเสาเข็มนะฮะซึ่งรับซื้อไม้ เป็น กำลังเจริญเลยครับแถวๆนี้นะนี่คือหลักเขตที่เขาแบ่งนะครับ เนื้อที่ทั้งหมดนะครับ10 ไร่จากตรงนี้เลยนะจะตรงไปนู่นเลยนะครับ จะตรงเข้าไปทางด้านในนะ ส่วนจะมีทุเรียนตอนนี้เจ้าของได้ปลูกทุเรียนไว้ นะตรงนี้ด้วย ตรงนั้นจะเป็น มีสระน้ำนะครับ เดี๋ยว ตาทองจะพาเดินเข้าไปดูด้านในนะ ที่ดินแปลงนี้นะครับ10 ไร่เจ้าของต้องการจะขายไร่ละ 350,000 บาทนะครับ ซึ่งที่ดินตรงนี้นะฮะ ห่างตัวเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับ19 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ห่างจากกบินทร์บุรี40 กิโลเมตร ถ้าท่านมาจากจันทบุรีก็173 กิโลเมตรนะครับ จากกรุงเทพมหานครก็193 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวตาทองจะพาเข้าไปชมทางด้านในนะครับ ตรงนี้เจ้าของได้ลงทุเรียนเอาไว้ นะครับ เนี่ยทุเรียน ทุเรียนเจ้าของเพิ่งลงนะครับ ได้วางระบบน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านในก็มีนะฮะ เจ้าของบอกว่านะครับ ปลูกทุเรียนไว้60ต้นนะครับ แล้วก็มะนาวแป้นนะครับ มะนาวแป้น130ต้นนะฮะ ซึ่งจะอยู่ทางด้านในนะครับ อันนี้คือสวนทุเรียนนะครับ ตรงนี้ก็คือ บ้านพักคนงานนะครับ เดี๋ยวตาทองจะพาไปชมสระน้ำนะครับ ครับเจ้าของได้วางระบบน้ำเอาไว้เรียบร้อยเลยนะครับ นะทุเรียนนะครับ ที่ดินแถวนี้นะฮะจะเป็นลูกรังครับเหมาะที่จะปลูกทุเรียนนะครับ นี่คือสระน้ำนะครับ ที่ดินเราจะตัดมาตรงนี้เลยนะครับ ตัดมามุมนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ยาวตรงนี้นะ ตรงนี้ก็เป็นสระน้ำนะครับ สระน้ำซึ่ง เจ้าของได้แบ่งเป็น2แปลงนะฮะแปลงนี้10ไร่และตรงนี้10ไร่ นะฮะ ซึ่งถ้าหากว่า ท่านใดที่ซื้อแล้วนะฮะ ถ้าจะให้กบบ่ออันนี้เจ้าของก็จะกบให้นะครับ แต่ถ้าไม่กบจะให้กั้นตรงนี้เลยก็ได้นะฮะกั้นเป็นเขตแดนตรงนี้นะครับ ซึ่งจะได้ใช้น้ำคนละบ่อไปเลยนะฮะ น้ำมีทั้งปีนะฮะตรงนี้ เดี๋ยวจะพาตาทองจะพาไปดูข้างด้านในนะครับทางด้านในซึ่งปลูกมะนาวแล้วก็ขอบเขตทางด้านหลังนะครับ ครับอันนี้ก็คือ เป็นที่พัก นะฮะ จะเป็นที่พักของคนงานก็ได้นะครับตรงนี้ ขอบสระนะแล้วก็เจ้าของได้ปลูกยูคาเอาไว้นะครับ นะฮะอันนี้เป็นที่พัก สามารถที่จะปรับปรุงเป็น บ้านพักได้เลยนะครับ อันนี้เจ้าของยกให้นะฮะ แนวเขตก็คือตามรั้วมาเลยฮะ ไปลุงไปดูข้างใน แนวเขตจะไปดีเลยครับ เข้าไปทางด้านในเดี๋ยวพอถึงด้านในแล้ว ตาทองจะพาไปดูสวนมะนาวข้างในนะครับ ครับตาทองเข้ามาทางด้านในนะฮะเห็นไหมครับเป็นดินลูกรังครับ เหมาะครับที่จะลงทุเรียนตรงนี้นะครับก็จะเป็นสระน้ำ นะครับ ตรงนี้ก็อยู่เจ้าของได้ปลูกยูคาไว้เล็กน้อยนะฮะเป็นทุเรียน เป็นดินลูกรังนะครับสามารถที่จะปลูกทุเรียนได้เลย เดี๋ยวตาทองมาดูพามาดูสวนมะนาวนะครับ ซึ่งเจ้าของก็ แก่แล้วนะฮะทำไม่ไหวนี่ครับคือสวนมะนาวนะครับ ถึงนู่นเลยครับเลยป่ายูคาไปอีกนะก็ใช่นะครับ มะนาวพันธุ์อะไรลุง
ฮะ
มะนาวพันธุ์อะไรเนี่ย
แป้นมะนาวแป้น
มะนาวแป้นเนาะ เจ้าของบอกว่าได้ปลูกไว้130ต้นนะฮะผมว่ามันจะเยอะกว่านั้นนะผมว่า นี่ฮะมะนาว สามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เลยนะครับ
ปีนี้กำลังดกเลย
นะกำลังออกดอกและติดลูกเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้10ไร่ นะครับเจ้าของต้องการจะขายไร่ละ 350,000 บาทนะครับต่อรองจากเจ้าของเลยนะครับ อันนี้ตาทองเป็นเพียง สื่อเท่านั้นเองนะฮะ ดูครับผลมะนาว แนวเขตนะครับมันจะตัด เดี๋ยว
นี่แหละข้างหน้านี่แหละเออ นี่แหละแค่นี้แหละ
ต้นนมาไม่ใช่เหรอ
เออทางนี่แหละ
นะฮะแนวเขตมันจะตัด จากต้นมะม่วงมาโอ้มันรกมองไม่เห็นเนาะ อันนี้เนี่ยเนาะเนี่ยฮะ จะตัดตก ตรงต้นมะม่วงมานะฮะ จะตัดขอบสระมาซึ่งสระนี้นะฮะ ถ้า ท่านใดซื้อแล้วเนี่ยฮะต้องการให้กบเจ้าของก็จะกบให้นะครับ แต่ถ้าจะทำเป็น คันตรงนี้เลยนะฮะกั้นบ่อ คือเราใช้น้ำบ่อนี้แล้ว อีกแปลงหนึ่งเขาจะใช้บ่อนี้นะอันนี้ก็เจ้าของก็จะทำให้นะครับ ซึ่งพื้นที่ก็จะตรงจาก ถนนลาดยางมาแล้วตรงต้นมะม่วงมานะฮะตรงมานี่เลยนะครับเข้าไปข้างด้านใน นะฮะ อันนี้คือสวนมะนาวนะครับเจ้าของได้วาง แป๊บน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับนี่คือป่ามะนาวนะฮะ ตรงนี้นะฮะทางด้านในนะครับก็มี เจ้าของได้ลงทุเรียนเอาไว้อีกนะครับ นี่ครับ ได้มุง กันแดดไว้อย่างดีเลยนะครับ ตรงนี้ก็เพิ่งจะลงปีนี้นะครับ
30 กว่าต้นข้างใน 1 2 3 4 5 6
กี่ต้น
8 9 10 11 12 13 14 15 6 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 ต้น
ตรงนี้นะฮะเจ้าของลงใหม่26ต้นนะครับ อยู่ด้านนอก เจ้าของบอกว่า60ต้นนะฮะแต่ไม่รู้ ครับนี่คือสวนมะนาว
ป่ายูคานั่นก็ใช่
ไม่อยู่แค่นี้นะฮะตรงนี้ป่ายูคาก็ใช่นะครับ มันจะ ยาวไปอีกนะครับ เนี่ยฮะเจ้าของได้วาง ระบบน้ำไว้เรียบร้อยเลยนะครับ อันนี้เป็นทางเจ้าของทำไว้ เพื่อเอาสินค้าออกนะครับ มะนาวนะครับ ทางด้านนี้ก็ยังมีครับมะนาวถึงนู่นเลยนะครับ
ยันสุดที่เลย
แนวเขตนู่นเลยครับตรงป่ายูคาสูงๆนู่นเลยนะฮะตรงนี้ใช่หมดนะครับ ทองจะไม่เดินไปรอบนะฮะมัน นี่ครับมะนาว
นี่หลักเขตแดนกรมที่ดินยิงไว้10 ไร่กรมที่ดินออกรางวัลไว้ให้
นี่ครับแนวเขตนะฮะตรงนี้เลย ซึ่งจะตรงไปหาต้นมะม่วงแล้วตัดมานี่นะฮะส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นของอีกแปลงหนึ่งนะฮะ ซึ่งตรงนี้เขาก็ลงทุเรียนไว้เหมือนกันนะครับ ตรงมานี่เลยนะฮะ แล้วก็ตัดตรงไปนี่เลยนะครับ
ทางเป็นเขตแดน
นะฮะ ตรงไปนู่นเลยนะฮะตรง นู่นเลยครับ ป่ายูคาสูงๆ
ด้านหลังนั่นก็เป็นทาง
อันนี้เจ้าของ
ลูกรัง
ทางด้านหลังเจ้าของได้ปลูกยูคาเอาไว้นะครับยูคาก็ใช่นะฮะจะเลยไปอีกนิดนึงนะครับ เนื้อที่ทั้งหมด10 ไร่นะครับ10 ไร่พอดีนะฮะเจ้าของแบ่งไว้ ตอนนี้เจ้าตาทองมาอยู่ด้านในนะฮะจะมายืน นี่ฮะ ตาทองจะมาอยู่ทางด้านนี้นะฮะ ทางด้านหลังนี่นะครับ จะมีทางสาธารณประโยชน์ นะครับและทางด้านหน้าตรงนี้นะฮะ กว้าง42 เมตรเนี่ยก็จะ เป็น ถนนลูกลาดยางฮะทางหลวงชนบท แยกจากถนนสุวรรณสอน มาบ้านท่าละพาแล้วก็ไปบ้านวังหินนะฮะ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะฮะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครับนส.4 จคุดแดงนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้นะครับที่ตาทอง ถ้าอยากมาดูพื้นที่ก็ โทรมาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์082นะครับ2318934นะฮะ ตรงข้ามนะฮะ ก็ได้ลงทุเรียนไว้ด้วยมะปรางด้วยแล้วก็มะนาวด้วยนะครับ แปลงนี้ทุเรียนก็จะปลูกก่อนฮะแต่อันนี้ไม่ใช่ของเรานะอีกแปลงหนึ่ง ซึ่ง เป็นเจ้าของเดียวกันนะครับแต่เขาแบ่งขายอีก10 ไร่นะฮะ ครับก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาชม ตาทองขายที่สระแก้วนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ตาทองนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0822318934 นะครับ พื้นที่เหมาะครับที่จะลงเป็นทุเรียนได้เลยนะฮะ ครับก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ตาทองขอฝากไว้อีกหนึ่งแปลงขอบคุณครับผม